ที่อื่นขายเป็นล้านกว่า บุ๋มไม่ขายจัดให้เลยครับ เพียง 999,000 เท่านั้น บอกเลยว่าหล่อๆ แบบนี้อยู่ในรุ่น 4x4 นะครับ และคันนี้คือ Next Gen Sport ของเรานะครับ เป็น Ranger Sport ตัวขับ 4 นะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ 1,089,000 นะครับ แต่บุ๋มไม่ขายนะ บอกตามตรงเลยว่าขายแค่ 999,000 เท่านั้นนะครับ ขอย้ำเลยนะครับ หรือจะรับเป็นชุดแต่งรอบคัน และราคารถพิเศษเราก็มีให้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ เราไปพูดถึงตัวนี้ก่อนนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลนะครับ มาพร้อมแรงม้านะครับ 170 แรงม้า และแรงบิดของเขาอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ และคันนี้เป็นตัวขับ 4 ด้วยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ 4 ประตูออโต้ยกสูงขับ 4 ราคาไม่ข้ามล้านนะครับ และคันนี้นะครับเพิ่มเติมชุดแต่งจัดเต็มรอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมทีละจุดก่อนเลยนะครับ ว่าคันนี้แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากระโปรงของเขานะครับ เพิ่มเติมตัวคลิก ตัวนูนนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ กระจังหน้าของเขานะครับ ทรงวิกเตอร์นะครับ และไม่พอนะครับ มีเจ้าไม้ใหญ่มาด้วยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถ request เลือกสีได้นะครับ ว่าจะเป็นสีขาวสีทอง สีแดงได้หมดเลยนะครับ และตรงนี้นะครับมีไฟ LED 3 จุดนะครับ ลูกค้า request เลือกสีได้เช่นกันนะครับ แผ่นกระจังหน้าสีดำเงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ และด้านล่างของเขานะคะเป็นชุดแต่งวิกเตอร์หล่อๆแบบนี้เต็มชิ้นเลยนะครับ เป็นวิกเตอร์นะครับสีขาวตัดด้วยสีดำเงานะครับหล่อๆรับกับตัวกระจังหน้าเลยนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ตรงนี้ลูกค้านะครับเพิ่มเติมเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดมาด้วยนะครับ ตรงนี้ ด้านข้าง 2 และด้านข้างด้านซ้าย 2 ด้านขวา 2 นะครับบอกเลยว่าหล่อมากๆนะครับ เสริมความปลอดภัยเพิ่มเติมเข้ามานะครับ และที่สำคัญนะครับ ตรงนี้นะครับแผ่นกระจังหน้าของเขานะคะ เป็นชิ้นยาวมายันตรงนี้นะครับ เพิ่มเติมตรงนี้มีไฟนะครับ นี่เลยนะครับ สีขาวหรือสีฟ้าลูกค้าก็เลือกได้เช่นกันนะครับ และไฟหน้าของเขานะครับ บอกเลยว่าเป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ ไฟวิ่งกลางวันตรงนี้นะคะ เป็นแบบ LED ทรง C cam สวยๆ แบบนี้เลยครับ และที่สำคัญเป็นไฟหน้าออโต้ด้วยนะครับ ให้ไฟหน้าออโต้ในราคาไม่ข้าม 1 ล้านบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ต่อมาเลยนะครับ เราเพิ่มเติมนะครับ ตัวคิ้วล้อของเขานะครับ เป็นทรงเหลี่ยมฟันเฟืองขนาด 6 นิ้วนะครับ ชิ้นใหญ่นะครับ รับกับตัวกันชนหน้าได้อย่างลงตัวสวยงามมากๆนะครับ และล้อแม็กของเขานะครับล้อเดิมจะเป็นขอบ 18 นะครับ คันนี้นะครับ จะเพิ่มเติมให้แล้วนะครับ เราให้ขอบ 18 ไม่ได้นะครับ จัดเต็มขอบ 20 ไปเลยนะครับ เป็นลายสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกลายล้อแม็กได้มีมากกว่า100ลายนะครับ จะบอกว่าลายนี้ยอดฮิตมากๆนะครับ ขนาดหน้ายางนะครับอยู่ที่ 275 55 R20 นะครับ หล่อลงตัวมากๆนะครับ ไม่ล้นจากตัวรถนะครับ เพราะว่าคิ้วล้อของเขาใหญ่นะครับ รับกับตัวรถได้ดีนะครับ ไม่ผิดกฎหมายนะครับ วิ่งได้ทั้งถนนดำและถนนลูกรังนะครับ และหล่อเพิ่มเติมด้านข้างเข้ามานะครับกับข้างประตูตรงนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีดำเงาทรงวิกเตอร์นะครับ และมาพร้อมชุดครอบรอบคันนะครับ ตลอดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับฝาถังน้ำมันเราก็ใส่ตัวครอบให้ด้วยนะครับเราเปิดฝาถังน้ำมันนิดนึงดีกว่านี่เลยนะครับ เป็นน้ำมันดีเซลนะครับ น้ำมันจุได้ 80 ลิตรนะครับ เต็มถังขับได้ยาวๆเลยและนี่เลยนะครับขาดไม่ได้นะครับ roll bar ของเขานะครับของ Outlander เป็นชิ้นใหญ่นะครับ2ชิ้นตลอดเลยนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาด้วยนะครับ รวมไปถึงสปอตไลท์คู่หลังด้วยนะครับ และด้านท้ายของเขาเพิ่มเติมนะครับ ชุดครอบข้างหน้าแล้วเราต้องมีชุดครอบข้างหลังด้วยและไม่พอนะครับ มีฝาครอบตัวนูนแบบนี้นะครับ FORD สีดำเงาสวยๆแบบนี้เลยครับ ดูเหมือนเป็นสามมิติสวยๆแบบนี้เลย และเพิ่มตัวคลิกด้วยนะครับคำว่า Ranger ตรงนี้นะครับ จะบอกว่าตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นไปเนี่ย ฝาท้ายของเขาจะเป็นแบบผ่อนแรงนะครับ แค่ 2 นิ้วก็ยกขึ้นได้แล้วนะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ และด้านหลังนะครับ เรายังเพิ่มเซ็นเซอร์มาให้อีก 4 จุดนะครับ ข้างหน้า 4 ข้างหลัง 4 นะครับ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เปิดเข้ามานะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ เบาะหนังสีดำเงาสวยๆแบบเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้ายสีเงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ได้ความเรียบหรูและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ นี่เลยนะครับพวงมาลัยของเขาย้ำนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า 100%นะครับ มีปุ่มฟัง multifunction ที่พวงมาลัยครบนะครับ และหน้าปัดของเขาเป็นแบบดิจิตอลด้วยนะครับ และหน้าจอของเขาขนาดใหญ่นะคะ เป็นหน้าจอ Sync 4A ขนาด 10.1 นิ้วนะครับ เชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ บอกเลยว่าให้จอใหญ่มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้วนะครับ และตรงนี้นะครับเพิ่มเติมนะครับในรุ่นสปอร์ตขึ้นไปนะครับมี wireless charge ให้ด้วยนะครับนี่เลยในรุ่นโทรศัพท์ที่รองรับนะครับ เราสามารถวางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับมี หรือมีช่องเสียบ USB Type C ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าครบทุกสายชาร์จนะครับ และตรงนี้เป็นตัวขับ 2 ขับ 4 และ 4 Low นะครับ เราสามารถหมุนปรับเล่นตามพื้นผิวถนนที่เราไปได้เลยนะครับ เราสามารถปรับขับ 4 ตรงนี้ได้เลยนะครับ และตรงนี้นะครับคือปุ่มเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้เป็นป้องกันการลื่นไถลนะครับ แล้วก็เป็น auto start stop นะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับ และตรงนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ มี หมวดบวกลบนะครับ เล่นได้ในหมวด manual เราก็มีมาให้นะครับ บอกเลยว่าครบมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับรถฟอร์ดของเรานะครับ ยังมีแอป Ford Pass นะครับ แอป Ford Pass คืออะไรนะครับ คือแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่เชื่อมต่อกับตัวรถนะครับ เราสามารถสั่งงานสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ดับเครื่องได้ หาพิกัดรถได้ ดูอัตราน้ำมันที่เรายังเหลือในถังวิ่งได้ ดูระยะกิโลเมตรได้ และที่สำคัญนะครับ นัดหมายศูนย์บริการได้หรือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1383 หรือเรากดในแอปได้เลยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ในตัว 4ประตูออโต้ยกสูงและได้เป็น4x4ด้วยนะครับ ราคาที่จัดโปรนะครับ ไม่ข้ามล้านนะ1ล้านนะครับ อยู่ที่ 999,000 เท่านั้นนะครับ หรือจะเลือกเป็นราคารถพิเศษพร้อมชุดแต่งเราก็มีให้เหมือนกันนะครับ ทักกันเข้ามานะครับ 092-883-5986 นะครับ อย่าพลาดแคมเปญดีๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ เรามีรถ test drive ด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถนัด test drive ได้เลยนะครับ ที่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะครับ เราสามารถนัดไป test กันที่บ้านหรือที่ทำงานได้นะทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะครับ เขตกรุงเทพปริมณฑลเราไปได้หมดเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลใจนะครับ มาหาเซลล์มาดูรถจริงไม่ได้นะครับ เรามีเจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะประกอบอาชีพอะไรนะครับ เรามีเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ก่อนได้นะครับ แล้วก็เคสไม่ช้ำแน่นอนรับประกันเลยว่าสนใจรถกระบุ๋มได้จองรถยังไงได้รับรถแน่นอนนะครับ ขอแค่เข้ามาคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ ฝากแคมเปญดีๆด้วยนะครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 49,000 บาทเท่านั้น รับชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้ หรือจะไปในเรื่องของดอกเบี้ย 0%เราก็มีให้ด้วย หรือจะเป็นราคารถพิเศษ พร้อมชุดแต่งเราก็มี หรือจะเป็นราคารถไม่ข้าม1ล้านเราก็มีให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ